ก็ก็มีสลัดชีกับพวกขนมปังนะครับจริงๆพี่เอเป็นคนที่ทำให้เราเนี่ยต้องไปเตรียมออกเมนูใหม่เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะมีเมนูใหม่มาที่งานของพี่เอด้วยสัญญาแล้วนะคะสัญญาครับโอเคออกทั้งงานพี่เอและงานพี่อ้ําอ้ําด้วยนะคะเน้ยสเปเชียลสุดๆสเปเชียลสุดๆนะแล้วลุกรูปไปตอนนี้พี่เด่นคุณเขาทาซีรีส์วายเองแล้วด้วยนะเขาเขาแข่งกับแม่แล้วนะตอนนี้เออเขา พาลูกๆมาก็เหมือนหลานพีไม่ใช่หลานยังเป็นลูกได้อยู่ลูกทีลูกเด่นคุณเธอลูกเด่นคุณพี่เนี่ลูกของเด่นคุณก็เลยพามาบอระดบกับคุณแม่่พีรับมรดกโอ้ยรับไปหลายแสนเลยนะวันนี้อ่ะพี่เด่นคุณมีอะไรจะฝากลูกๆบ้างไหนๆก็มางานแม่แล้วทั้งได้ตังค์ด้วยทั้งได้ฝากงานด้วยเช่นเลยก็ต้องมาฝากตลาดพี่ด้วยแหละเพราะว่าตลาดพี่ก็มากี่ครั้งกี่ครั้งตลาดพี่ก็มีการแบบ ก็นามีอาหารดีขึ้นเรื่อยๆอาหารมีเมนูใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆแม่ค้าเข้ามาเยอะเลยค่ะให้เราเลือก่ากกี่าห้าสิบร้านเนี่ยบางร้านที่ไม่แบบอร่อยระดับหนึ่งเราก็บางร้านเราก็เอาออกอย่างเช่นชาไทยเด่นคุณเนี่ยปุ่นเล่นค่ะพูดนเล่นพู่เล่นพู่นเล่นเด็กเขาทำไม่ทานทำไม่ทานทำไม่ทานเนี่ยและ รู้สึกว่าอาหารแต่ละแต่ละอย่างมันมาจากร้านดังบางร้านไม่ดังแต่ว่าไม่ได้แบบดังมากแต่ร้านนั้นร้านอร่อยใช่อร่อยมากพี่เอ๋ชอบนะที่ร้านไม่ดังแล้วอร่อยแล้วพี่เอทําให้คนได้รู้จักก็เหมือนกับการปั้นดาราแหละเด่นคุณเมื่อก่อนน่ใครรู้จักไหมเราก็เอามาอยู่กับเอสุภชัยเห็นไหมเคภูภูมิอ่ะนะเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ร้านค้าก็เหมือนการปั้นดาวนึกออกว่าแต่ตอนนี้เราปั้นเป็นร้านค้าแทนมาอยู่กับอ้ํากับเอแป๊บเดียวก็สุกตาแล้วร้านแต่ละร้านเนี่ยเออพี่เด่นคุณไปขอถ่ายรูปสิเขาไม่ยอมไม่ถ่ายแล้วนะเพราะเขาดังกว่าเราแล้วนะพี่ผมเล็งไว้เนี่ยขาขหมูกบเชฟเดย์เชฟเดย์เชฟเดย์เมื่อวานจะไปฝากพี่อ้ําพี่อ้ําชอบมากเนี่ยเดี๋ยวเขามีโปรโมชั่นให้ด้วยเดียวนะคะนี่และพี่จีนนะคะทุกคนขาฝากด้วยนะตอนนี้มาเล่นซีรีส์วายพี่เอด้วยนะคะการเปิดตัววันที่ นะคะฝากผลงานพี่จินด้วยนะคะเออนะคะับซับหน่อยซับหน่อยอ่ะโอเคพี่จินฝากผลงานหน่อยลูกครับผมครับผมก็ฝากติดตามผลงานนะครับก็คือลองเส้นทางใหม่ๆดูครับก็ลองเหยียบเข้ามาที่ s ี r ีส์วายดูครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเพราะว่าก็เล่งของพี่เอด้วยใช่ใช่ครับนะจัดเต็มครับ จัดเต็มแต่ของพี่เอนี้ไม่ได้เล่นเป็นวายชอบเล่นเป็นเอ่อหมายถึงละครเป็นซีรีส์วายแต่พี่จินเล่นเป็นซีรีส์วายก็มีด้วยครับอ๋อมีด้วยหนึ่งเรื่องอ๋อโอเคโอเคถ่ายไปหลดเรียบร้อยแล้วเล่นกับพี่เอด้วยเห็นไหมครับแต่ละคนก็เล่นกับพี่เอนี่คือเล่นของพี่เอเล่นของพี่เอเล่นของพี่เอไม่เอาพี่เอเล่นนี่แล้วอีาหนึงเล่นเร่อกับพี่เอไปเล่นไม่กับรักษาศูนย์พี่พี่จินนะเล่นด้วยอยู่ด้วยครับยังไงก็ฝาก ได้อ่าแนะนำตัวไหมครับทุกคนขาอาทำไมอะไมมาเลยน้องฝากไปในงานพิธีเล่นเรื่อมนี้อันนี้เห็นนะครับหรือต้องลงมาครับเห็นเห็นอ่าลูกลูกแนะนำตัวเลยก่อนเด่นคุณอ่าเด่นคุณมาแนะนำเลยดีกว่าไล่เลยเน้องไล่เลยไล่เลยอ่ไล่เลยอ่น้องปอนะครับผมน้องปอนน้องก๊อดแล้วก็น้องแฟงน้องเอิร์ธแล้วก็น้องการน้องริวน้องซันนี่น้องบูมน้องเกมเพลย์แล้วก็น้องยุ่นนะครับอ่าให้น้อี่นี่ ทีละคนเลยได้ไหมจ๊อ่าทีละคนอ่าทีละคนวันนี้ก็มายถาว่าวันนี้ก็ตื่นเต้นมากโอ้คนเยอะมากอ่าคนต่อไปน้องอะไรแนะนําตัวชื่อแนะนําชื่อก่อนแล้วก็บอกดังๆลูกดังๆเลยลูกสวัสดีครับผมก๊อตนะครับตอนนี้ผลงานอะไรวันนี้มางานพี่เอดีใจมากถามพี่เอเลยโอเคสวัสดีครับผมก๊อตนะครับวันนี้ก็ได้มางานพี่เอก็ดีใจมากครับแล้วก็เดี๋ยวรอกินของแล้ว อ่าเก่งมากเด่งคุณเนี่ยต่อเลยลูกอ่ะสวัสดีครับผมแฟงนะครับก็วันนี้นะครับมางานเอแฟนะครับก็จะไปกินของอร่อยอร่อยให้เยอะๆเลยครับอ่าต่อไปเลยลูกไปเลยครับผมเอินนะครับวันนี้ก็มางานที่เอครับก็ของอร่อยเทียบเลยครับอ่าอ่าต่อเลยแล้สวัสดีทุกคนครับกันนภัสนะครับก็วันนี้เนี่ยมางานใกล้บ้านเลยพระรามศักก็ใครอยู่พระรามศักก็มาหาที่เอมางานอร่อยๆกันได้ครับแล้วก็ฝากซีรีส์ที่พวกเราจะเล่นกับ ผู kind of ้จัดหน้าใหม่ของเราหน้าใหม่หน้าใหม่ทำมาหลายวันแล้วไม่ใช่หรอก็ถือว่าใหม่เออใหม่ค่ะย่อยยังใม่เดียวยังใหม่เดียวยังไม่อยู่ไม่กี่เดือนใช่ป่ะครับโอเคยังไม่เข้าที่ยัไมเข้าที่โอเคโอเคต่อเลยลูกผมก็ฝากการเองแฝดนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าน่ากินทุกอย่างเลยเดี๋ยวลงจากเวทีก็ต้องไปกินแล้วครับสองกินก็พีเอไหนน่ากินหมดกัน มันวัดกันไม่ได้อยู่เป็นมากเห็นไหมเนี่ยเขาเก่งกว่าเธออีกเนี่ยเขาตอบเป็นอีกเนี่ยเออเดินมาต่อเลยลูกต่อเลยพี่เก่งนะให้เพื่อนเป็นผู้จัดเดี๋ยวต่อไปน้องบูมทานนะตามบือน้องบูมได้ตามเลยลูกเก่งมากน้องบูมทานะครับผมก็งานไดแฟมีของอร่อยเยอะแยะนะครับก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจเข้ามาลองชิมอาหารในหลากหลายแล้วก็มาเจอเจอแม่ค้าก็พูดคุยกันได้ครับ น่ารักน้องบูมอ่ะต่อไปน้องอะไรครับครับสนัสวันรันนะครับกลับไปเนี่ยเอ๊แป๊ทั้งวันเนี่ยเอ๊ะแป๊มันจะหลอนอยู่ในหัวนะลูกนะนักข่าวพี่พี่นักข่าวเขาบอกว่าหลอนมากมาแล้วอ่ต่อเลยลูกน้องอะไรต่ออ่ะเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวนี้มีหลายเพลงอ่ะน้องเกมเฟร้กับพี่บุูมงานเอแฟกับดวงดาวนี่ใช่ไหมฝากงานอะไรนะเกมแฟร้อ๋อไม่ได้ยินว่าเกมแฟร้เนี่ยอายุยุ่นอายุยุ่นอายุยุน ย่นมาเลยย่นเดดคุณต้องได้เชื้อพี่เอสิดึงมาแล้วก็แนะนาเลยลูกเออยินดีครับก็มางานเอแฝครั้งที่2นะครับวันนี้เจ้าของกินกลับไปเยี่ยครั้งแรกครับโอเคอร่อยมีแต่ของอร่อยเลยยุ่นแล้วก็มาเดินทุกวันนะเพราะว่างานเยอะอร่อยทุกวันเลยแล้วก็เมนูเปลี่ยนแปลงกันไปเสมอเดี๋ยวค่ะนะใกล้บ้านเลยใกล้บ้านนะงานเอแครั้งที่หคอันนี้ครั้งที่5แล้วจะบอกคะคือทํางานเยอะจนจําไม่ได้เลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า ก็คือเราอะยังสนับสนุนร้านค้าทุกร้านนะคะยิ่งร้านไหนที่รู้สึกว่าเหมือนเราเอ่อได้ช่วยเหลือนะพี่เคนนะร้านที่คนยังไม่รู้จักเหมือนที่เมื่อกี้ที่บอกแล้วเอามาในงานเอแฝดหรืองานที่อ้อําๆแบบเนี้ยแล้วคนได้รู้จักนั่นแหละคือความสุขของเราเหมือนเราได้ช่วยคนได้ด้วยอย่างเนี้ยค่ะแล้วพ่อค้าแม่ขายก็ได้ขายได้แล้วคนละแวกของเทอร์มินอลทวีปี่วันพระราม3นะคะพี่เอเอามาจัดให้ถึงบ้านแล้วนะคะใครอยู่ละแวกนี้นะคะขอเชิญเลยนะคะ 10วันเต็มๆนะคะตั้งแต่วันที่26ถึงวันที่5ตุลาคมนะคะมากันได้เลยค่ะพี่เคน ภูปังก็ยืนอยู่นะคะนะคะทุกคนขานะเปลี่ยนชื่อไปแล้วเฟร็กเคนภูภูจากเคนภูปังเคนภูภูแม่ก็ตั้งนะลูกไปเดียวเคนภูปังเหรอเห็นไหมแม่ต้องเกบเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วแหละพราลูกเอาชื่อที่แม่ตั้งไปใครเอาไปบิดได้อีกร้อยแบรนด์เลยอ่ะเดี๋ยวสวนทุเรียนก็ต้องเป็นเคนภูทุเรียนหรือเปล่าไหดีนะดีนะเด่นเด่นคุณแม่แก้วตั้งแม่แก้วตั้งก็เป็นชั้นที่เป็นคนบอกให้ตั้งเพราะฉะนเนี่ยเพราะฉะนั้นบริษัทซีนิวายเธอต้องตั้งชื่อเด่นดวงเจร จะรัดมันจะได้ดังดังเออเด่นดวงดุดดังอย่างเนี้ยมันต้องเอาขยายจากชื่อเด่นคุณนะเออ อะไรนะคะเอเปรมมาแอนอ๋อทำใหม่แล้วแต่ปรากฏว่าคนบอกว่าไม่หลอนในหัวเมื่อกี้เมื่อกี้เ็เลยให้เขาปิดเลยเอาเพลงแรกมาเปิดก่อนคือคือเพลงที่สองอ่ะมันเป็นจังหวะแบบว่าเหมือนเหมือนตึ้งตึ้งตึ้งแต่เพลงแรกอ่ะมันเหมือนเข้าไปในสมองแล้วที่ที่น้องบอกอ่ะกลับถึงบ้านกลางคืนนอนแล้วออกจากสมองไม่ได้พี่ๆนักข่าวบอกว่าให้พี่เอแต่งเพลงใหม่พี่เอก็แต่งแล้วปรากฏว่าคนไม่ติดอ่ะก็เลยน้อยใช่เสียพี่เอ เพลงใหม่ก็เหมือนเต้นเป็นจังหวะเมื่อกี้มีนะคะเดี๋ยวเปิดให้ฟังแบบเต้นจังหวะตื่อตื่อตื่อเอเอเออเอแฝ่เอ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 แฝ่เอเอแฝมันจะไม่ติดเหมือนกับว่า พี่เอสรัชัยมาแล้วนะคะทุกคนค่ะอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะคะเอแฟ่เอแฝ่ไอเนียอันนี้มันจะตีเดี๋ยวนี้เห็นไหมอันนี้ร้องร้องตีนเอแฟ่เอแฟ่เอแฟ่อันนี้เนี่อันนี้แเดี๋ยวตกร่องอ่ะพี่ตีนอ่ะเอแฟ่ันเดียครับเอแฟ่เอแฟ่แล้วน้องๆสิงซีนีไ้ร้องพร้อมกันดีคะเอแฟ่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 พี่ๆน่ตะเกียวดองพร้อมกันดีคะเอแฟ่เอแฟ่เห็นไหมคะ ติดหัวมากแต่อีกเพลงหนึ่งไม่มีจําได้เจ้าของยังจำไม่ได้เลยแต่งเองยังจำไม่ได้เลยเลยพีเซนเพลงเออเพลงแรกไปก่อนนี่เดี๋ยวก่ะนะคะนะอ่ะฝากด้วยนะคะพี่ก็ฝากเอแฟนะคะเสร็จจากเอ่อเทอร์มินอลพระราม3แล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไปไหนต่ออ่ะฝากไอฟิวเจอร์พาร์คดังสิตนะคะ นะคะฟิวเจอร์พาร์คดังสตแต่วันที่2นี้ก็ฝากไปถึงพี่อ้ําอฟําแฟด้วยนะคะเดเอะมอลล์บางแคเดี๋ยค่ะเราก็ฝากกันทุกคนพี่น้องกันก็ต้องช่วยเหลือกันไอเดียค่ะฝากมาช่วยซื้อพ่อค้าแม่ขายนะคะ <ๆ S 1> พี่จัดเต็มนะคะ <ๆ S 1> มอบความสุขมอบดาดาให้มาให้เดินให้เจอเอาร้านอร่อยมาให้เอาดนตรีเอาตัวเองมาช่วยซื้อด้วยไอเดียเพื่อจะให้มันคึกคืนแล้วตัวเองก็จะวันไหนว่างก็จะมาเดินทุกวันนะคะๆๆๆๆขอบพระคุณค่ะๆๆๆ เดี๋ยวพี่อาจจะสัมภาษณ์พี่เคนพี่พเด่นคนนะ